รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณเคยไหม ที่เห็นหน้าใครคนหนึ่งเป็นครั้งแรก แต่กลับรู้สึกผูกพันเหมือนรู้จักกันมานานแสนนาน อาจจะมีคำอธิบาย ว่าคงเคยทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน ถ้าเรื่องชาติภพมีจริงก็คงจะเป็นไปได้ เพียงแวบเดียวที่สบตาทำให้หัวใจเต้นแรง ทุกลมหายใจเข้าออกก็เห็นแต่หน้าคนคนนั้น ถ้าชาติที่แล้วเคยเป็นคู่รักกัน มาเจอกันอีกในชาตินี้ ก็ต้องเป็นคู่กันอีกเช่นนั้นหรอ แล้วถ้าเรื่องชาติภพไม่มีจริงล่ะ คุณจะอธิบายความรู้สึกผูกพันในเสี้ยววินาทีที่สบตานั้นอย่างไร
ฮะเก๋า
ว่าไงบอส
เห็นคนที่อยู่ข้างหลังฉันปะ เขาแอบมองฉันอยู่หรือเปล่าอะ ทำตัวปกตินะ แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาแอบถ่ายตอนที่เขามองฉันหน่อยสิ โอ๊ย แอบ ต่ำๆหน่อยได้ไหมแอบไปแล้ว ให้เขาเห็นสิอะเขาน่าเกลียด ได้รูปไหมอะ ฮะ
ดำๆอ่ะ
โอ้ยเก่าไม่ได้เรื่องเลย
คิดไปเองหรือเปล่าแองจี้
แก้ว แองจี้ไม่ได้คิดไปเองแน่นอนเลย แล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะแองจี้รู้สึกเหมือนมีคนแอบตามดูแองจี้มาสักพักหนึ่งแล้วอะ
อาจจะมีไงแองจี้แต่เป็นแบบพวกโรคจิตหรือเปล่า
ใช่ ต้องเป็นโรคจิตแน่ๆเลยที่ชอบของแปลกแบบนี้
หมอ แองจี้ไม่ตลกนะ แองจี้ซีเรียส
อ่านะใจเย็นๆครับเดี๋ยวผมไปเช็ควงจรปิดให้ นะ
แองจี้ ไม่เห็นต้องรีบขนาดนั้นเลย ไม่มีใครตามไม่มีใครมองหรอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแถวเนี้ยไม่มีใครเลย
โอ๊ยแองจี้กลัวแก้ว
กลัวอะไรแก้วก็ไปนอนเป็นเพื่อนแองจี้แล้วไงคืนเนี้ย
แองจี้รู้สึกได้ว่าเขายังอยู่แถวนี้แล้วก็ยังแอบมองอยู่ไปเร็ว
มองอะไรมันไม่มีใครอยู่แถวนี้
แก้วลืมไปแล้วเหรอว่าแองจี้มี sixth sense อะฮะไปเร็วขึ้นรถ
โอเคงั้นก็รีบออกรถเลยเนาะจะได้ไปจากตรงนี้เร็วๆ อะไรเนี่ย นี่แบบอาการหนักมากเลยนะแองจี้ ฮะได้คลิปแล้วเหรอ ส่งมาเลยหมอ ส่งมาแล้วด้วยสุดยอด thank you จ้ะโอเคเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวนี้เลย
เปิดเลยเปิดเลย
ได้คลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วแต่มีแค่คลิปเดียวนะ
อ่าฮะ อืม นี่ไงเห็นไหมแก้ว ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเราจะรีบเดินหนีทำไม แล้วนี่ใส่แว่นตาดำตลอดเลยอ่ะมีพิรุธชัดๆ
อืม ใช่ ท่าทางจะขาวๆสูงๆหล่ออ่ะ
แก้ว
โอเค ให้ให้ทำไงอ่ะแจ้งความไหม
ยัง แองจี้ว่า ให้ฮักเก๋าเนี่ยสะกดรอยตามก่อนดีกว่าดูว่ามันมีจุดประสงค์อะไร
เลิศ
โอเคครับ บอกญาติว่าดิชาร์จได้เลยครับ
หมอ หมอ หมอเชื่อหรือยังคะว่ามีคนตามแองจี้จริงๆอ่ะคนที่ใส่แว่นตาดำอ่ะ
อืมไม่ต้องหันไปมอง คามินคุยกับผมไปก่อน <laughs>
แปลว่าเขาแอบตามแองจี้อยู่แล้วทุกวันเพียงแต่เราไม่เคยรู้ตัว
เอางี้ดีกว่า ผมลองไปถามดู
ฮะ
ในฐานะหมอ อ่ะคุณ เออคุณครับ เออ เออเดี๋ยวก่อนครับ เชื่อไหมว่ารถเขาอะจอดติดกับรถคุณเลย
เขาขับรถอะไรอ่ะ
รถคันเก่าๆสีเทาอะนึกออกไหม
อ๋อ คันนี้จอดอยู่แล้วนี่แองจี้ จอดอยู่ก่อนที่เราจะมาถึงด้วยซ้ำ
ใช่เมื่อวานก็จอดอยู่ที่เดิมเลยเมื่อวานแองจี้ยังบอกแก้วอยู่เลยว่าแองจี้รู้สึกเหมือนเขาอยู่ใกล้ๆอ่ะ นี่แสดงว่าเขาแอบดูจากรถเขานั่นแหละ
ถ้าเก๋าสะกดรอยตามได้นะ อย่างน้อยๆก็น่าจะรู้อะไรบ้างอะ
ฮะเก๋านี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยฮะ
เพราะผมติดอยู่ท้ายรถของมันเนี่ยบอส คือบอสมาช่วยผมด้วยนะ ออกซิเจนจะหมดแล้วอ่ะ ผมหายใจไม่ออกเหม็นไปหมด
เฮ้ย
ฮะเก๋าส่ง location มาเดี๋ยวพี่แก้วจะไปหาเดี๋ยวนี้แหละ
ผมกำลังจะเข้าเคสผ่าตัดอะสิครับ ปลีกตัวไปไม่ได้เลย
โอ้ยถ้าอย่างนั้นหมอดีช่วยส่ง location ให้เติมหน่อยได้ไหม
เติมเขาเข้าเวรรถฉุกเฉินครับ เอางี้นะครับ เสร็จธุระเมื่อไหร่ผมรีบตามไปเลย
โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างอะ
ไม่มีใครได้เลยป่ะเดี๋ยวแองจี้ไปเอง
แองจี้ แองจี้คือเป้าหมายของมันแก้วไม่ใช่ อยู่บ้านนี่แหละปลอดภัยที่สุดแล้ว ล็อกประตูหน้าต่างทุกบานให้เรียบร้อยเลยนะถ้ามีอะไรโทรหาแก้ว
พี่เห็นรอยแผลที่หน้าอกมันป่ะ
เหมือนโรคจิตเลยอะ
เฮ้ย